สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์กิ่งแพนนะคะ ชุดนี้ก็อยู่ที่ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ เป็นไซส์แบบกิ่งแพนนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่แบบกิ่งแพนต้นพันธุ์ไซส์อยู่ที่ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราก็พามาชมทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่แบบกิ่งกระโดงนะคะ ไซส์อยู่ที่ 70 เซนนะคะ วันนี้ก็คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็พามาชม ยาวลิ้นจี่แบบไซส์กิ่งแพนนะคะ ไซส์อยู่ที่ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ ไซส์นี้ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ไซส์กิ่งแพน มันจะภาพจะเบลอนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้ก็เวลา 6 โมงกว่านะคะ มันก็จะครบค่ำนะคะ ทีนี้ก็จะดูแบบว่ามันจะเบลอๆนิดหนึ่งนะคะ ไซส์กิ่งแพนนะคะ 90 เซนนะคะ ตัวนี้ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ เกือบเกือบ 1 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้เราก็ มีส่งมีจำหน่ายลูกค้านะคะ สำหรับไซส์กิ่งเพนชุดนี้นะคะ กิ่งเพนจะเป็นชุดสุดท้ายของปีนี้เหมือนกันนะคะ กิ่งเพนไซส์ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ ชุดสุดท้ายของปีนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า อันนี้ก็ย่างเข้าสู่เดือนหน้าก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 64 แล้วนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ของทางร้านของเราปีนี้นะคะ เราก็จะมีชุด ไซส์60 ถึง 70 70 ถึง 80 เซนนะคะ กระโดงนะคะ ไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ก็ชุดสุดท้ายเหมือนกันที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานที่ลงคลิปไปตอนนี้ต้นพันธุ์ชุดนั้นก็หมดนะคะ หมดแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีนะคะ ยังมีแบบว่าที่เก็บไว้นะคะ ที่เก็บไว้ว่าจะเปลี่ยนเป็นไซส์ถุงใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระโดงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะแนะนำเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดกิ่งเพนต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์พร้อมปลูกนะคะ ไซส์ตั้งแต่ 90 ถึง 1 เมตรนะคะ ก็ น่าจะ 1 เมตรทั้งหมดนะคะ เพราะว่า ถ้าเทียบไซส์ต้นแล้วนะคะ ต้นพันธุ์คูณแบบอวบอวบมากนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ชุดนี้ก็ต้นพันธุ์สวยนะคะ ต้นพันธุ์สวยเพนสวยมากนะคะ แต่ว่าภาพมันจะเบลอนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นช่วงค่ำพอดีนะคะ พอดีเราเพิ่งได้ ไปเอาต้นพันธุ์มาจากสาขา1นะคะ มาถึงที่นี่นะคะ สาขา2อำเภอบ้านตาขุนนะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะ มันก็เกือบค่ำพอดีเราก็มาไลฟ์คลิปนี้ให้ลูกค้าชมกันนะคะ ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากนะคะสำหรับกิ่งเพนกิ่งเพนก็สวยมากต้นพันธุ์แบบแข็งแรงนะคะ ไม่แพ้ ไซส์กระโดงเมื่อวานเลยนะคะ ชุดนี้ก็สวยมากนะคะ ต้นพันธุ์แบบกิ่งสมบูรณ์มากนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะยาวลิ้นจี่ไซส์กิ่งเพนนะคะกิ่งแบบเพนจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นยาวลิ้นจี่นะคะยาวลิ้นจี่เหมือนกันชุดนี้เป็นชุดเสียบยอดต่ำนะคะเสียบยอดต่ำนะคะตัวนี้ลูกค้าได้ออเดอร์หมดแล้วนะคะเราเตรียมจะส่งเป็นวันอังคารนี้นะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ชุดเสียบยอดต่ำไซส์กระโดงนะคะไซส์อยู่ที่ประมาณ70เซนนะคะบางต้นก็80เซนนะคะชุดนี้ลูกค้าออเดอร์ทั้งหมดแล้วนะคะวันอังคารนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งออเดอร์เอาไว้นะคะโอนเรียบร้อยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาสั่งซื้อทางไลน์นะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะไซส์ 70-80 เซนเสียบยอดต่ำกระโดงนะคะชุดนี้เราก็จะส่งวันอังคารนะคะจะส่งเป็นวันอังคารนะคะ ของลูกค้าหลายท่านเลยนะคะชุดนี้ก็จะมีการจะส่งไปหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะคะหลายพื้นที่นะคะ สำหรับยาวลิ้นจี่ไซส์เสียบยอดต่ำนะคะ ต้นพันธุ์เสียบยอดต่ำนะคะชุดนี้นะคะที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ชุดเมื่อวานที่เอามาเราก็จะส่งหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมีชุด ตัวนี้นะคะมันเป็นชุดเดียวกันนะคะเป็นชุดเดียวกันแต่ว่าจะเอามา2รอบนะคะ รอบนี้ตรงนี้นะคะเราจะส่งเป็นวันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะแล้วก็อีกชุดหนึ่งแบบเหมากรงนะคะเป็นชุดนี้เหมือนกันนะคะไซส์ 80 70-80 เซนเหมือนกันนะคะยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำเหมือนกันนะคะชุดไซส์กระโดงเนาะก็จะส่งตรงนี้ที่เอามาก็ส่งวันเสาร์นะคะส่งวันเสาร์พรุ่งนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะอีกชุดหนึ่งอีกรอบหนึ่งก็จะส่งในวันอังคารนะคะ จะส่งในวันอังคารวันจันทร์เราก็ส่งแต่ว่า วันจันทร์เนี่ยสำหรับลูกค้าที่จะส่งแบบเหมากล่องนะคะคิวส่งนะคะตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะเป็นวันอังคารนะคะคิวส่งวันจันทร์คิวเต็มนะคะคิวส่งแบบเหมากล่องก็จะมีวันอังคารวันพุธพฤหัสนะคะวันจันทร์เนี่ยคิวเต็มแล้วนะคะเหมากล่องของยาวลิ้นจี่ทั้งหมดนะคะแล้วก็จะเป็นมูซังคิงด้วยนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดกระโดงนะคะเสียบยอดต่ำไซส์อยู่ที่ 70-80 เซนนะคะชุดนี้ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์ให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้มันต้นพันธุ์มันจะดูไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะสำหรับ ตอนนี้มันค่ำแล้วเนาะแต่ว่าชุดนี้เป็นกิ่งเพนนะคะกิ่งเพนยาวลิ้นจี่ต้นพันธุ์สวยสวยมากนะคะสำหรับชุดนี้ ใบกิ่งคือสมบูรณ์หมดนะคะสวยมากนะคะชุดนี้ตรงนี้นะคะที่เอาออกมาให้ดูอยู่อันนี้ลูกค้าออเดอร์แล้วนะคะสำหรับตรงนี้ที่เราเอามาวางอยู่นะคะก็เตรียมจะส่งลงกรงนะคะลงกรงส่งแบบเหมากรงเหล็กไปรษณีย์นะคะชุดนี้ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยนะคะเตรียมของออกมาเพื่อที่จะส่ง ชุดนี้ส่งไปกาญจนบุรีนะคะ ของน้องดารานะคะลูกค้ารายนี้นะคะเป็นดารานะคะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เข้ามาสั่งซื้อหลายรอบนะคะ มาสั่งซื้อตั้งแต่ปีที่แล้ว ส่งแบบเหมากล่องนะคะ ตอนนี้รับไปประมาณ1,000 กว่าต้นแล้วนะคะสำหรับของดาราท่านนี้นะคะ ของน้องดาราท่านนี้นะคะ ก็จะส่งกันตลอดนะคะ ลูกค้ามาใช้บริการแล้วก็ถูกใจต้นพันธุ์นะคะ วันนี้นะคะ ก็เตรียมจะส่งเป็นแบบว่ายาวลิ้นจี่กิ่งเพนนะคะ กิ่งเพนแบบสวยมากนะคะ เพนแบบเพนจริงๆอะนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะสำหรับชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะไซส์90 ถึง 1 เมตร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ให้ดูกันต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้มันต้นพันธุ์มันดูไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงค่ำนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจต้นพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ไซส์90 ถึง 1 เมตรนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ ต้นพันธุ์เรามีพร้อมส่งนะคะ กิ่งเพนก็มีเป็นชุดสุดท้ายแล้วเหมือนกันสำหรับปีนี้นะคะ แล้วก็ เสียบยอดต่ำนะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ เราก็มีชุดสุดท้ายเหมือนกันนะคะสำหรับปีนี้ต้นพันธุ์ชุดสุดท้ายทั้งหมดเลยนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ เสียบยอดต่ำจริงๆนะคะ อันนี้ คือต้นแบบไซส์แบบเตี้ยนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นทรงพุ่มกระโดงทั้งหมดนะคะสำหรับชุดเสียบยอดต่ำเนาะอันนี้ก็คือแบบทรงพุ่มนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา ไลฟ์ให้ดูนะคะพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ดูกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ ลูกค้านะคะ FC ท่านไหนที่ต้องการดูต้นพันธุ์ ชุดนี้นะคะ เป็นชุดเสียบยอดต่ำนะคะ แล้วก็เป็นชุดกิ่งเพนสวยมากนะคะ กิ่งเพนก็สวยสมบูรณ์นะคะ เสียบยอดต่ำของเราก็สวยสมบูรณ์มากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ดาวจะมาไลฟ์ให้ชมกันนะคะสำหรับ ยาวลิ้นจี่2ชุดนี้นะคะ ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของปีนี้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์เสียบยอดต่ำกระโดงแล้วก็กิ่งเพนนะคะ กิ่งเพน90 เซนนะคะ เราก็จะเป็นชุดสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับปีนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจก็รีบเข้ามาจองกันได้นะคะ โอนจองกันได้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็จะทยอยส่งให้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ปลูกสามารถรับต้นพันธุ์ไปเลี้ยงไว้ก่อนได้นะคะ หรือท่านไหน ต้องการที่จะโอนจองแล้วให้เราเก็บต้นพันธุ์เอาไว้ให้เลี้ยงดูแลไว้ให้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีลูกค้าเข้ามาโอนจองไว้เยอะเลยนะคะ ต้นพันธุ์สวยนะคะ เพนแบบสวยมากนะคะ เพนสวยสมบูรณ์มากนะคะสำหรับต้นพันธุ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้จะมาไลฟ์กันไลฟ์สดเลยนะคะไลฟ์สดให้ดูกันแบบเต็มๆนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ของเรานะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูพรุ่งนี้ FC นะคะ FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เช้า ประมาณ9โมงเช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาชมกันนะคะ จะมาชมไลฟ์สดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ เราชมไลฟ์สดด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นยาวลิ้นจี่ไซส์กิ่งแพนให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะไซส์กิ่งแพนนะคะ ตรงนี้ก็ มีเจ้าของแล้วนะคะ เตรียมส่งนะคะ ชุดนี้ตรงนี้แต่เรามีด้านในเยอะเลยนะคะสำหรับชุดนี้อีกชุดหนึ่งเนาะ ชุดนี้ก็เป็นเสียบยอดต่ำนะคะ เสียบยอดต่ำยาวลิ้นจี่เหมือนกันนะคะ ก็มีเจ้าของนะคะมีเจ้าของแล้วเนาะเราก็จะคัดต้นพันธุ์เตรียมที่จะเอามาจัดส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็หมอนทองนะคะ หมอนทองไซส์ใหญ่นะคะ กระโดงต้นหัวไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์รองนะคะ ไซส์เล็กไซส์กลางนะคะ ไซส์ใหญ่อยู่ที่2เมตร1เมตร8 1เมตร5นะคะ ของเรามีครบทุกไซส์สำหรับหมอนทองนะคะ ไซส์70-80เซนก็มีถุงเล็กก็มีนะคะ มีกันเยอะแยะเลยนะคะสำหรับหมอนทองปีนี้ เราก็ได้ทำต้นพันธุ์ไว้เยอะมาก มูซังคิงมาเลมีหลายสายพันธุ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวจะมาไลฟ์ให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันดูไม่เห็นแล้วเนาะมันมืดแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูคลิปอ่ะจะดูไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เพราะว่ามันมืดเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาไลฟ์ให้ดูกันแต่เช้าเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมติดตามรอชมไลฟ์สดพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ต้นพันธุ์ให้ดูกันเลยนะคะ ให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะว่าไซส์เท่าไหนจะชอบแบบไหนก็จะได้ดูกันชัดๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ